หลังจากที่ คลิปที่แล้วนะคะ เราก็ มานะคะ วัดภูม่านฟ้านะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำ กำแพงกันดินนะคะ ซึ่ง จะบอกว่ากำแพงกันดินก็คือรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็จะมองลงไปนะคะ ก็จะเห็น ปราสาทของหลวงปู่หินนะคะ แล้วก็เห็น บริเวณสถานที่ต่างๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ ของวัดนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มา ดูความคืบหน้านะคะ ของ ระเบียงคดนะคะ นี่ก็ เป็น ระเบียงคดนะคะ ซึ่ง เราก็ต้องทำการ ขึ้นบันไดไปนะคะ บริเวณระเบียงคดนะคะ ติวเตอร์ขึ้นไปแล้ว เราขึ้นไปดู ระเบียงคดกันนะคะ นี่ก็เป็นระเบียงคดนะคะ ยิ่งใหญ่ อลังการมากๆเลยนะคะ เป็นการนำหินนะคะ มา ต่อกันนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ก็เดินเข้าไปนะคะ บริเวณ ระเบียงคดนะคะ จะเห็นว่า ระเบียงคดนะคะ มีความ ยิ่งใหญ่ อลังการมากๆเลยนะคะ ขนาดต้นเสานะคะ ก็ แกะสลักนะคะ สวยงามกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องติวพาไปชมนะคะ จะบอกว่าสถานที่ ตรงบริเวณ เบียงคดตรงนี้นะคะ ก็จะเห็น วิวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือ วิวบริเวณด้านล่างนะคะ ซึ่งก็จะเห็น สถานที่ปฏิบัติธรรมขององค์หลวงพ่อแดงนะคะ แล้วก็ เห็นรถเครนต่างๆนะคะ ประมาณ 3-4 ตัวนะคะ บริเวณจุดทางนู้นนะคะ ไกลๆทางนู้นนะคะ จะเห็นว่าแนวเสานะคะ เรียงกันเป๊ะ เสาเป็นเสาต้นเดียว ซึ่ง ทำมาจาก หินนะคะ นี่ก็เป็นการ ต่อนะคะ ต่อก้อนหินนะคะ ให้เป็นระเบียงสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกท่าน ชมกันแล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ บริเวณระเบียงคดนะคะ จะเห็นเสาต้น ใหญ่นะคะ เรียงนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็บริเวณพื้นนะคะ ก็เป็นหินนะคะ ซึ่งจะทำการต่อกันนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็ เป็นหินอีกเช่นเคยนะคะ นี่ก็เป็น บริเวณระเบียงคดนะคะ จะบอกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าขึ้นมานะคะ ก็ยังไม่ได้ทำบันไดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเหล็กนะคะ เหล็กที่ทำเป็นบันไดนะคะ ขึ้นมานะคะ ต้นเสาแต่ละต้นนะคะ น่าจะ ทำการแกะสลักนะคะ ลวดลาย เพื่อให้ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ จะบอกว่าเหมือนสวรรค์นะคะ เป็นสวรรค์ บนดินกันเลยทีเดียวนะคะ เราก็จะเดินมาดู ระเบียงคดนะคะ ว่า สวยงามตระการตาขนาดไหน เราก็จะถ่ายบรรยากาศข้างนอกไปให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ในพื้นที่บริเวณจุดนี้นะคะ ของวัดภูม่านฟ้านะคะ ก็บริเวณ ข้างในนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะทำการ ก่อสร้างระเบียงคดต่อไป เรื่อยๆเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะได้เข้ามาทำบุญนะคะ ร่วมกันสร้างปราสาทหินวัดภูม่านฟ้า จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอนางรองนะคะ ก็น่าจะให้เราได้หยุดกัน ตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างในก็อาจจะแบบว่า เห็นเหล็กค้ำอยู่ก็อาจจะแบบ อาจเกิดอันตรายได้นะคะ เขาก็ทำ กันเรื่อยๆเลยนะคะ หลวงพ่อแดงบอกว่า 200 กว่าปีก็น่าจะ 3 ชั่วอายุคนนะคะ กว่าจะ สร้างเสร็จสมบูรณ์นะคะ อ่ะ น้องติว นี่นะคะ ก็จะมีหิน ค้ำอยู่นะคะ ก็จะทำการก่อสร้างเรื่อยๆนะคะ จนถึงบริเวณจุดนะคะ ที่เราเห็นแสงนะคะ ก็คือน่าจะเป็นสถานที่นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ ที่สร้างระเบียงคดนะคะ เดี๋ยวเราเดินกลับไป นะคะ ความอลังการนะคะ ตะการตานะคะ ของ ระเบียงคดนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการ มาเที่ยวชม ปราสาทหินวัดภูม่านฟ้า จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาช่วยกันสร้างเมืองสิงหนครนะคะ ให้ยิ่งใหญ่ตระการตา นะคะ ก็จะมี ผู้คนนะคะ มากัน เรื่อยๆ เพื่อที่จะมาทำบุญกับ องค์หลวงพ่อแดงนะคะ โหหินใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็มีเครน หลายสิบตัวนะคะทำการ ยกหินนะคะ ที่บริเวณ หลัง ปราสาทหินของหลวงปู่หินนะคะทำการยกหินนะคะ นี่ก็ระเบียงคดก็คือจะบอกว่ายิ่งใหญ่ อลังการ ตระการตามากๆเลยนะคะ สำหรับระเบียงคดนะคะ ข้างบนก็เป็นหินนะคะ ซึ่ง เป็นหินที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น งานต้นเสานะคะ ซึ่งต้นเสาก็เป็นหินขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ เอามาวางนะคะ วิธีการ ต่อหินนะคะ ซึ่ง เป็นเรื่องที่แบบ ยากลำบากมากๆเลยนะคะ การต่อหิน จะบอกว่าทุกท่านที่มาสร้างนะคะ ที่ สร้าง วัดภูม่านฟ้าแห่งนี้นะคะ จะบอกว่า สุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการต่อหินเนี่ยไม่ใช่ เรื่อง ธรรมดานะคะ เป็นเรื่องที่แบบอัศจรรย์ นะคะ อัศจรรย์มากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการ ทำ เสานะคะ สุดยอดเลยนะคะ เสาสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ชมนะคะ
แม่ทำหมดเลย
นี่ก็เป็น ทางเชื่อมนะคะ เราก็จะเห็นรถเครนเยอะเลย น้องติวดูรถเครนสิ เห็นไหม
รถเด็กรถเยอะ
อ้าวน้องติวไม่ไปลูก ไม่ไปครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
แค่ดูตรงนี้เด็กครับ
แค่ดูตรงนี้ ใช่ นี่ก็เป็น รถเครนนะคะ โอ้โห รถเครน2คันเลยนะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ จะเป็นรถเครนที่แบบว่า ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ ในการทำการ ยกหินนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงพักกลางวัน ของ ของช่างนะคะ โหนี่ก็ทำการต่อนะคะ เขาจะทำเสาก่อนนะคะก่อนที่ จะทำการ เอาหินต่อไปนะคะไม่แน่ใจว่าเขาต่อกันยังไงนะคะสำหรับหินที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วก็ใช้รถเครนนะคะในการยกหินนะคะ มาทำกัน นะคะ ให้แบบยิ่งใหญ่ ขนาดนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นการ เทพื้นก่อนนะคะแล้วก็ทำการเอาเสามาวาง นะคะ แล้วก็จะมีช่างนะคะบริเวณด้านในนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นเขตอันตรายนะคะเขตก่อสร้างนะคะก็
ขึ้น
ห้าม อย่างที่ป้ายบอกเลยนะคะ ห้ามขึ้นนะคะเขตก่อสร้างคือจะอันตรายนะคะ บริเวณจุดนั้นก็น่าจะเป็น
ค่ะ
จุดศูนย์กลางนะคะ ซึ่งก็ทำการก่อสร้างกันนะคะ โหรถเครนใหญ่จริงๆเลยนะคะฝากกดไลค์นะคะกดติดตาม นะคะช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะคะก็จะมาอัปเดตงานก่อสร้างนะคะ ให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายนะคะน้องติวบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย